อะไรเป็นเหตุที่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อย แล้วก็เราควรปฏิบัติตัวอย่างไร สวัสดีครับ ผมชาวลิตเรนุพันธ์ Real Life Podcast มีความจริงที่น่าแปลกประหลาดแล้วก็สำคัญอยู่ประการหนึ่ง ก็คือการทำงานใช้สมองแต่อย่างเดียวนี่แหละครับ ไม่สามารถทำให้เรารู้สึกเหนื่อยได้ ฟังดูมันก็น่าขำใช่ไหมครับมีนักวิทยาศาสตร์จำนวนหนึ่งนะครับ พยายามที่จะค้นคว้าหาความจริงว่าสมองของมนุษย์นี่แหละครับ สามารถที่จะทนทานการงานได้นานสักเท่าใด โดยที่ไม่เสื่อมสมรรถภาพในการปฏิบัติงาน หรือหมายความอีกในหนึ่งก็คือไม่รู้สึกอ่อนเพลีย นักวิทยาศาสตร์เหล่านี้นะครับ ต่างก็ได้รับความประหลาดใจที่พบความจริงว่าเลือดที่วิ่งผ่านสมองในขณะที่สมองยังสามารถใช้การได้อย่างคล่องแคล่ว แต่ร่างกายอ่อนเพลียไปแล้ว ไม่มีลักษณะที่แสดงว่าอ่อนเพลียอย่างใดเลยให้เห็นภาพชัดๆอย่างนี้ว่าถ้าเราเอาเลือดจากสายเลือดของคนที่ทำงานใช้แรงงานขณะที่ทำงาน หลังจากเขาผ่านงานหนักมาเกือบตลอดวัน แล้วเอาเลือดนั้นมาตรวจครับ จะพบได้ว่าเลือดนั้นนะครับเต็มไปด้วยเชื้อพิษของความอ่อนเพลีย และผลิตผลของความอ่อนเพลีย แต่ถ้าหากเรานำเลือดสักหยดหนึ่งจากสมองของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับมาตรวจจะไม่มีเชื้อพิษแห่งความอ่อนเพลียเลย แม้ว่าหลังจากเขาปฏิบัติงานมาตลอดทั้งวันก็ตาม มันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากๆเลยใช่ไหมครับ ดังนั้นสมองของเราสามารถที่จะทำงานได้อย่างปราดเปรียวหลังจากได้ผ่านงานมาแล้ว แปด หรือ สิบสอง ชั่วโมง และความปราดเปรียวก็เท่าๆกับเมื่อตอนเริ่มงาน สมองของเราเป็นสิ่งที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยและอ่อนเพลียอย่างใดทั้งสิ้นครับ ดังนั้นอะไรล่ะที่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยแล้วก็อ่อนเพลีย จิตแพทย์ก็ได้เปิดเผยความลับเรื่องนี้ครับว่าความอ่อนเพลียของเราเนี่ยแหละครับมาจากความผันแปรแห่งจิตใจแล้วก็อารมณ์ครับ ในหนังสือเรื่องอานุภาพแห่งจิตใจก็ได้เขียนไว้ดังนี้ครับว่าความอ่อนเพลียของคนเราส่วนใหญ่มีรากฐานมาจากจิตใจ ส่วนความอ่อนเพลียที่มีพื้นฐานมาจากร่างกายค่อนข้างที่จะหายาก เขาได้ศึกษาเพิ่มเติมไปอีกครับว่าคนที่ทำงานนั่งโต๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละครับที่ได้รับความอ่อนเพลียแม้สุขภาพจะสมบูรณ์ แต่ก็มีความอ่อนเพลียที่เกิดขึ้นมาจากจิตใจ หรือกล่าวอีกในหนึ่งก็คือมาจากอารมณ์นั่นเองครับ สิ่งใดเล่าที่คนทำงานนั่งโต๊ะเกิดเหน็ดเหนื่อยแล้วก็อ่อนเพลีย อันมีกรณีมาจากอารมณ์ ความสนุกเพลิดเพลิน ความสันโดษ ไม่ใช่ผิดทั้งนั้นครับ แต่มันคือความเบื่อหน่าย ความหงุดหงิด ความรู้สึกฝืนใจ ความรู้สึกว่าเป็นงานที่ไร้ประโยชน์ ความเร่งรีบอย่างตะลีตะลาน ความกระวนกระวาย และความวิตกทุกข์ร้อน สิ่งเหล่านี้มีกรณีมาจากอารมณ์อันบันดาลให้คนทำงานนั่งโต๊ะเกิดเหน็ดเหนื่อยแล้วก็อ่อนเพลีย นำไปสู่การเจ็บป่วยนั่นเองครับ การทำงานที่ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย และต้องกลับบ้านพร้อมด้วยอาการปวดหัวจากปฏิกิริยาของระบบประสาท ไม่มีปัญหาเลย เราเหนื่อยก็เพราะอารมณ์ต่างๆของเราผันแปร ซึ่งเป็นเหตุให้ประสาทในร่างกายเกิดความตึงเครียดขึ้นและเรื่องนี้นะครับทำให้บริษัทประกันชีวิตบริษัทหนึ่งนะครับได้ให้ข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องความอ่อนเพลียจนหมดแรง เขาได้เขียนไว้ครับว่าการทำงานหนักของคนเราเนี่ยนะครับมันยากที่จะทำให้เกิดความอ่อนเพลียหรือเหี่ยใจ ชนิดที่รักษาด้วยการนอนแล้วก็พักผ่อนไม่หาย แต่ไอ้ความวิตกกังวลแล้วก็ทุกข์ร้อนเนี่ยนะครับรวมถึงระบบประสาทตึงเครียดและอารมณ์แห่งความไม่สมหวังต่างๆนี่แหละครับนับว่าสามประการนี้นี่แหละครับเป็นต้นเหตุสำคัญที่สุดที่ทำให้เราเกิดความอ่อนเพลียและคนเราก็มักจะโทษงานชนิดที่ใช้กำลังและสมองว่าเป็นต้นเหตุโปรดจำไว้เลยครับว่าในระหว่างทำงานนั้นนะครับกล้ามเนื้อของเราก็จะเกร็งเราก็แค่พักผ่อนแล้วก็ทำใจให้สบายเพื่อถนอมกำลังงานไว้สำหรับภารกิจที่สำคัญแล้วก็ให้เราหยุดสำรวจตัวเราเองอยู่เสมอๆนะครับว่าขณะที่เรากำลังทำงานอยู่นะครับหรือว่ากำลังนั่งฟังบอดแคสต์นี้นะฮะเรากำลังทำด้วยความหน้าบูดหน้าบึ้งหรือเปล่าเรานั่งวางอารมณ์อย่างสบายอยู่บนเก้าอี้หรือเปล่าหรือว่าเรากำลังนั่งหลังค่อมเรารู้สึกว่ากล้ามเนื้อที่หน้าของเราตึงบ้างหรือเปล่าแน่นอนครับในเวลานี้กล้ามเนื้อประสาทของเรากำลังตึงและจะไม่เป็นเช่นนี้ก็ต่อเมื่อเราปล่อยร่างกายของเราให้อยู่ในอิริยาบถที่สบายเหมือนตุ๊กตาเก่าๆที่ถูกวางทิ้งไว้ในตู้นั่นแหละครับเพื่อพักผ่อนจากการใช้สมองและกำลังงานเสียให้หมดการที่เราไม่ได้พักผ่อนก็คือสาเหตุที่ทำให้ระบบประสาทของเรามีอาการตึงและอาการอ่อนเพลียปรากฏขึ้น ทำไมเราจึงปล่อยให้อาการคร่ำเครียดเกิดขึ้นโดยไม่จำเป็นในขณะที่เราทำงานใช้สมองนี่คือคำถามที่เขาได้ศึกษานะครับแล้วก็พบว่าอุปสรรคสำคัญมาจากความเชื่อถือกันทั่วไปว่าการทำงานหนักต้องใช้กำลังให้เกิดความขยันหมั่นเพียรมิฉะนั้นงานจะไม่บรรลุไปด้วยดีด้วยเหตุนี้เองครับความเชื่อถือในหลักนี้เนี่ยแหละครับเวลาเราต้องการจะให้มีสมาธิในการปฏิบัติงานเนี่ยแหละครับเราจึงต้องทำหน้าขรึมยืดไหล่ตรงและพยายามเบ่งกล้ามเนื้อเพื่อให้เรามีความอุตสาหะพยายามในเมื่อความจริงสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถจะช่วยให้สมองของเราปฏิบัติงานได้ดีขึ้นมันเป็นเรื่องแปลกประหลาดนะครับที่มีคนนับเป็นจำนวนล้านๆเนี่ยแหละครับใช้เงินให้หมดเปลืองไปโดยเปล่าประโยชน์และให้กำลังงานสูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์เช่นกันทีนี้อะไรล่ะที่สามารถแก้ไม่ให้ระบบประสาทเกิดความอ่อนเพลียคำตอบก็คือการพักผ่อนนั่นเองครับเราจะต้องหาวิธีพักผ่อนในขณะที่เรากำลังปฏิบัติงานของเราด้วยบางทีเราก็คิดว่าแหมมันก็ไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะมาฟังกันต่อนะครับมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องเปลี่ยนนิสัยดั้งเดิมของเราอย่างชนิดหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวละครับซึ่งความพยายามของเราไปสู่จุดหมายนี้ก็เรียกว่าเป็นการปฏิวัติชีวิตของเราโดยสิ้นเชิงนั่นเองวิลเลียมเยมชาวอเมริกันนะครับได้พูดเรื่องของเขาเรื่องของหลักของการพักผ่อนไว้ว่าชาวอเมริกันที่พูดในลักษณะที่คร่ำเครียดจนเกินไปพูดตะกุกตะกักหายใจแทบไม่ทันแสดงความรู้สึกร้อนแรงแล้วก็อาการแสดงทุกข์ทรมานอาการเหล่านี้แหละครับล้วนเป็นนิสัยที่ไม่ดีไม่มากก็น้อย ความคร่ำเครียดนี่แหละครับเป็นนิสัยอย่างหนึ่งของมนุษย์ทำนองเดียวกับการรู้จักพักผ่อนก็เป็นนิสัยอย่างหนึ่งเช่นกันและนิสัยที่ดีก็สามารถที่จะเพาะขึ้นได้เช่นกันทีนี้คำถามที่สำคัญนะครับก็คือเราจะตั้งต้นพักผ่อนด้วยวิธีใด เราอาจจะคิดว่าเริ่มกระทำด้วยการบังคับจิตใจหรือประสาทของเราก่อนอย่างอื่นกระมัง ผิดถนัดเลยครับ ไม่ใช่ทั้งสองอย่างเลย จุดไฮไลท์ที่สำคัญก็คือเราจะต้องตั้งต้นด้วยการพักผ่อนกล้ามเนื้อของเรา เราอาจจะพักผ่อนหย่อนใจในเวลาว่างเล็กๆน้อยๆได้ครับ แล้วก็เราเกือบจะทำได้ในทุกที่ทุกแห่งด้วย เพียงแต่ว่าอย่าให้การกระทำนั้นเป็นไปด้วยการฝืนใจ ฉะนั้นการพักผ่อนหย่อนใจเนี่ยนะครับ ก็คือการทำให้ระบบประสาทของเราเนี่ยนะครับ ได้พักจากการปฏิบัติงานทุกอย่าง แล้วก็โดยไม่ได้พยายามที่จะใช้ระบบประสาทนั้นในการปฏิบัติงานใดๆทั้งสิ้น นั่นก็คือทำให้ใจของเราได้รู้สึกสบาย แล้วก็ให้ร่างกายของเราได้อยู่ในอิริยาบถที่สบายด้วย และต่อไปนี้นะครับ เป็นข้อแนะนำห้าประการที่จะช่วยให้เราเรียนรู้ถึงวิธีพักผ่อนหย่อนใจครับ มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปฟังกันต่อครับ ข้อแรกเลยนะครับ จงอ่านหนังสือที่ดีที่สุดสักเล่มหนึ่งครับ หนังสือที่เราชื่นชอบ การอ่านหนังสือนั้นช่วยทำให้เรามีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ ข้อต่อมาก็คือจงพักผ่อนหย่อนใจในเวลาว่าง แม้จะมีเพียงไม่นานก็ตามจงปล่อยให้ร่างกายของเราได้อยู่ในท่าที่สบายที่สุด แล้วก็อยู่เฉยๆ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นครับ ข้อต่อไปก็คือจงทำงานให้มากที่สุด ด้วยความรู้สึกสนุกเพลิดเพลิน โปรดจำไว้ว่าความตึงเครียดแห่งระบบประสาทของร่างกายนั้นทำให้เกิดอาการปวดหลัง แล้วก็รู้สึกอิดโรย เพราะฉะนั้นจึงให้เราทำงานด้วยความรู้สึกสนุกเพลิดเพลิน และข้อนี้นะครับ ให้เราสำรวจตัวเราเองนะครับ วันละสี่หรือห้านาที แล้วก็ถามตัวเองว่าเราทำงานหนักกว่าที่เราเคยทำหรือเปล่า เราใช้กล้ามเนื้อซึ่งไม่มีความจำเป็นอย่างไรในการปฏิบัติงานนี้หรือเปล่า คำถามนี้ละครับจะช่วยให้เราเกิดนิสัยการพักผ่อนหย่อนใจ ซึ่งในการศึกษาเรื่องนี้เกี่ยวกับแง่จิตวิทยานะครับ ก็ได้กล่าวไว้ว่าในระหว่างผู้รู้จิตวิทยาดีที่สุด และผู้รู้น้อยกว่าเนี่ยนะครับ ผู้ที่รู้ดีที่สุดมีภาษีกว่า โดยสามารถที่จะสร้างนิสัยพักผ่อนหย่อนใจได้เร็วกว่าถึงสองต่อหนึ่งแต่ก็สุดท้ายนะครับ ให้สำรวจตัวเราเองอีกครั้งหนึ่งภายหลังเลิกงานในตอนเย็นนะครับ โดยตั้งคำถามกับตัวเองครับว่าวันนี้ฉันเหนื่อยมากไหม ถ้าฉันเหนื่อยแปลว่าไม่ใช่เพราะการใช้สมองของฉันหรอก แต่เป็นเพราะฉันไม่รู้จักวิธีการทำงานต่างหาก คนที่ได้ศึกษาเรื่องนี้นะครับ เขาก็ได้กล่าวไว้ว่า เขาได้สังเกตผลการปฏิบัติงานของเขา ไม่ใช่ด้วยการสังเกตว่าเมื่อเลิกงานเขาจะเหนื่อยสักขนาดไหน แต่ด้วยการสังเกตว่าเราไม่เหนื่อยอย่างไรบ้างถ้าเรารู้สึกเหนื่อยมากเมื่อเลิกงานตอนเย็น หรือเมื่อเรารู้สึกว่าระบบประสาทของเราอ่อนเพลียลงไป นั่นมันก็หมายความว่าวันนี้ วันนี้เราได้ทำงานหย่อนทั้งปริมาณแล้วก็คุณภาพ เอาล่ะครับ ที่ได้นำมาพูดคุยทั้งหมดนะครับ ก็เป็นบทหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในหนังสือของเดลคาร์เนกี้นะฮะ ชื่อหนังสือวิธีชนะทุกข์และสร้างสุขนะครับ อยู่ในบทที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ชื่อเรื่องว่าอะไรที่เป็นเหตุให้เราเหนื่อยและควรปฏิบัติอย่างไรพบกันใหม่กับ Real Life Podcast อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดตอนดีๆต่อไปนะครับ วันนี้จากกันไปก่อนครับ สวัสดีครับ